เลิกเริ่มบันทึกที่ไอ้เหี้ย1 นาที1 นาที 5 วิคืออะไรวะ
ทำไมอ่ะ
เสียงอะไรวะเนี่ยเอาหนึ่งเอากูขอ วิว ออโต้
โอ๊ย
นั่นน่ะมึงกูรู้มึงกดแล้วไอ้โง่
กูไม่ได้กด
พี่โม้ไอ้สัตว์ตอน2 นาทีมันยังบอกมึงไม่ได้กดเลย
เออกูบอกเลยเหรอ
เออกูด่ามึงว่ากดใช่ไหมมึงบอกว่าไม่ได้กด
ไม่กูไม่ได้พูดกูบอกว่ามึงห้ามกูไม่ได้หรอก
โง่ พูด พูดก็ก่อนหน้านั้นน่ะไอ้โง่
<laughs> หยุดด่ากูไอ้โง่ดิไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
จำได้ แล้วมึงก็จำเสียงกูมาด่ากูใช่ไหม กูรู้ไอ้เหี้ยกูอ่านอนาคตไอ้โง่ ออฟ
เสียงไอ้โง่มึงต้องตัดด้วยนะมันแบบไอ้โง่
เดอ ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้โง่ไง ไอ้ยี่กู ผิดด้านอันหนึ่ง
ผิดผิดด้านเลย
ไปก่อนแน่กูเลย
อ้าว เชี่ยนี่
อ้าว อ้าว
<laughs>
อ้าวแบบอ้าว อ้าวอ้าวเพิ่งรู้ตัว อ้าวเชียนี่ อ้าวเชียนี่
หยุดดี
โคตรโง่อ่ะ 4.1 ยูดอกวัวเตอ
เชี่ยนี่ด่าก
ดอกวัวเตอ
ู นี่ด่ากูมึง
2.1 2.1 นี่ เออกลับหัวไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน
ก็มึงมาด้านนั้นไงกูก็ไปด้านนี้ไงไงเท่
โคตรโง่ ไอ้2.1นี่คือนะ
ฮะ2.1
โง่
เชี่ยเชี่ยนี่เดี๋ยวมึงจะเจอไอ้โง่อีกรอบหนึ่งอี
นะไอ้กู หน้ากูเหมือนไข่เลยเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวหน้ามึงมาดู
เหมือนไข่เหมือนไอทีเชียงช่างเหมาเมาทีเสียงเสียงช่างทีเมาอ่ะ
มันคืออะไรวะ
ทีเสียงจางเสียงช่างเมา
มึงเปิดให้ฟังดิ
เอาเอ็กแมนไง เอาไม่เคยฟังเหรอ
จำไม่ได้อ่ะไม่เคยฟัง เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เอ็กแมนพีกิ้งอ่ะ เนี่ย
ไหนไหนไหน ไม่มึงเปิดให้ฟังเลย เปิดให้ฟังดิ
จะได้ฟังยังไง
เอากูเปิดอย่างนี้แหละเย้แม่
แม่ของกูมันคนนี้เลยอะ
雪花飘飘，北 风萧萧，
What the fuck
สีเชียงช่างเหมาเมาอ่ะ
天地一片苍茫。
โคตรโง่ไอ้เหี้ย หน้าเขาโง่เลยไอ้สัตว์
มึง
เสียทั้งเดียว ไอ้เหี้ยนี่กูหาพ่อมึง
เออ ไหนไหนไหน
เรื่องเขาเลย การแอบ
อ๋อวันนี้เราคลอดรั่วเลยแล้วกันเพื่อน
โง่โง่
เชียนี่ด่ากูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เชี่ย เชี่ยนี่
น่ารักไหม
น่ารักพ่อนะ เออเออ
อะไร
เสียงช้างเมาเมาที่เมาทั้งที่เมา เสียง เสียงช้างเมา
โคตรตลก
โอ้คุยตกเก้าอี้ที่ เนี่ยไอเลยโคตรตลก
I love you ไงเพื่อนตื้อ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 ตึงตึงตึง
โคตรเหี้ยโคตรคริสเลย
นี่มึงให้มันเหมือนขึ้น นะก่อน นี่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 
ไอ้เหี้ยกูได้กูกำลังฟัง2 นาทีของมึงอยู่นะ
<laughs>
บอกอ่ะมันเรื่องของพี่เหี้ยนี่เล่นลิ้น
น่ารักไงน่ารัก กูเติมตาให้มันด้วยเพื่อน ฮัลโหลเพื่อนนายอยู่ปะ
อยู่
ทำไมเมื่อกี้เหมือนเสียงนายแตกๆแล้วมันเป็นอะไรเพื่อน
กด
แซน the skeleton เนี่ย
เป็นพ่อไอ้
น่ารัก มึงฟังอะไรอ่ะ
กูฟังมึง1 นาทีอยู่นะ
มันจะกลับไปฟังทำไมวะคิดถึงมิตรภาพของเราอะตื้อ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 ตึงตึงตึง
มึงพูดเหมือนเราไม่ได้เจอกันเอ้ย
นี่หลายมุม
ไหนมึงพ่อมึงอะ ผมเหี้ย โคตรโง่ไอ้เหี้ย กู save ก่อนไอ้เหี้ยโบลิ่ง1 นาที2 นาที
มันยังมี2 นาทีอีกนะ
โอ้มึงกดเลยใช่ไหมในตอนนั้น
ไม่ได้กด บ้าเออใครไปกด
ไอ้เหี้ยนี่เบี่ยวโม้
นี่มึง
ไอ้ที่ถึงเตวะทำไมเตไม่มาเข้ามาคุยวะ
<sighs> เตเหรอเออกูก็คิดถึงเตเหมือนกัน <coughs> ไม่ช่วยกูทำงานก่อน แล้วค่อยคิดถึงเต
เออ กูขอทำงานก่อน
ช่วยกูทำงานด้วย ถ้าเกิดมึงช่วยกูทำงานนะเชื่อนี่เจอกูแน่
ยาก
อะไรไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูไม่ให้ลอกงานแล้ว
เรียนมี
จะลอกไหมฮะ จะลอกไหม
ออก
ลอกก็ obey me you know
อะไรของมึงวะลอกก็ โอเบบี อะไรของมึงไม่เข้าใจอ่ะลอกก็โอเบบี
ก็ ทำตามคำสั่งของฉันยังไงล่ะ
ปัญญาอ่อนเด็กเนี่ย
ปัญญาอ่อนเลยเชี่ยนี่กูปัญญาอ่อนมึงก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันแหละไอ้สัตว์เพื่อนร่วมโลกแหละตื้อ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 
เหี้ย
ตื้อ
มันต้องตาย อยู่ดีๆมันก็ กินส้มก่อนไหมมึง
โอเค
กูอยากกินส้ม ฝรั่ง
ฮะ
สวัสดีครับผมไวเป็นติครับ ได้ไปที่ขอไปเออย้ายที่ขอ
เคเคเค